สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะพาทุกคนมาดูช่อดอกของแกลดิโอลัสนำเข้านะคะ ที่มุมเกษตรได้เอามาปลูกเอาไว้นะคะ แล้วก็ หัวไม้ชุดนี้จะเป็นหัวนำเข้าทั้งหมดนะคะ แล้วก็วันนี้ก็จะมีสีที่สองนะคะ ที่เขาบานนะคะ แล้วก็ สีที่สามนะคะ เป็นสีเลือดหมูด้านหลังเนาะ เดี๋ยวเราดูสีที่สองก่อนนะคะ สีที่สองเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะกลีบออกเป็นสีชมพูโอรสนะคะ แล้วก็กลางกลีบเขาเนี่ยจะเป็นสีส้มนะคะ เป็นสีส้มแบบ สว่างเข้มๆเลยนะคะ สวยมากนะคะสำหรับสีนี้นะคะเพื่อนๆ สีนี้เป็นอีกสีหนึ่งที่มุมที่มุมเกษตรแนะนำเลยนะคะ เพราะว่าเขามีความแปลกใหม่แล้วก็สวยสดใสมากๆนะคะสำหรับสีนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆจะปลูกในช่วงนี้นะคะ มุมเกษตรแนะนำนะคะ ว่าให้ปลูกในที่ร่มลำไรนะคะ หรือว่าโดนแดดเฉพาะตอนเช้านะคะ เพราะว่าอากาศร้อนมากนะคะ อากาศร้อนมากทำให้กลีบเขาเอ่อโดนแดดเผานะคะ จนเขาเสียหายนะคะ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะคะ รอบๆนี้เขาจะเสียหายนะคะ ยิ่งถ้าเป็นช่วงบ่ายๆนี่คือเขาจะเหี่ยวหมดเลยนะคะ แล้วก็เอ่อช่วงนี้นะคะ อากาศร้อนเนาะทำให้ดอกเขามีไซส์ขนาดค่อนข้างที่จะเล็กนะคะ แต่ถ้าเราปลูกในช่วงฤดูหนาวนะคะ เขาน่าจะไซส์ดอกเขาน่าจะใหญ่กว่านี้นะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ อย่างว่าก็คือเขาโดนเผานะคะทำให้กลีบรอบๆรอบนอกของเขาเนี่ยเสียหายเนาะเขาก็เลยงองอหงิกหงิกงองอแบบนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วเขาก็ไม่หงิกขนาดนี้นะคะ เขาจะสวยกว่านี้นะคะ เพื่อนๆก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็เอามาให้ดูสำหรับดอกสีสีที่สองนะคะ ที่เขาบานที่สวนของมุมเกษตรนะคะ ช่อดอกเขาถือว่าใหญ่นะคะ ช่อดอกเขาใหญ่มากนะคะ ยาวด้วยนะคะ แต่ว่าคือช่วงนี้ร้อนเนาะเขาก็จะมีปัญหานิดนึงในเรื่องของกลีบกลีบดอกของเขานะคะ ที่จริงมุมเกษตรอยากจะย้ายเขาไปไว้ในร่มนะคะ แต่ว่า เอ่อถ้าย้ายเนี่ยจะทำให้รากของเขาเนี่ยเสียหายเนาะมุมเกษตรก็เลยไม่ย้ายนะคะ ช่อนี้ก็เป็นสีที่สองนะคะ เป็นสีเดียวกันกับสีนี้นะคะอ่าสีเดียวกันกับสีนี้นะคะ ช่อนี้จะบานก่อนนะคะ เพื่อนๆลองสังเกตที่เอ่อกลีบ รอบนอกของเขานะคะ ตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเรื่องธรรมดาของไม่ใช่สีปกติของเขานะคะ เป็นเอ่อตรงที่เขาไหม้นะคะ ร้อนเกินนะคะ เขาไหม้นะคะ เขาก็เลยออกเป็นสีแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือกลีบที่เขาเสียหายนะคะ เพื่อนๆสีนี้นะคะ ก็เป็นอีกสีหนึ่งที่แนะนำให้สะสมเลยนะคะ สวยมากนะคะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวฤดูหนาวมุมเกษตรจะปลูกแล้วก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงนะคะ ว่าดอกของเขาเนี่ยจะมีไซส์ที่ใหญ่กว่านี้ไหมนะคะ สามารถที่จะบานได้ในเมืองไทยจริงๆนะคะสำหรับแกลดิโอลัสชุดนี้นะคะ แล้วก็เอ่อไม่ใช่แกลดิโอลัสที่ เอ่อเขาให้มาลุ้นสีนะคะ ถ้าเกิดว่าชุดอีกชุดหนึ่งนะคะ ที่มุมเกษตรปลูกเอาไว้แล้วก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูที่เป็นสีพื้นๆพวกนั้นนี่จะเป็นแกลดิโอลัสนะคะ ทั่วๆไปที่เอ่อรับ สามารถที่จะหาหัวพันธุ์ได้จากสวนในประเทศไทยนะคะ แต่ว่าแกลดิโอลัสที่สีแบบนี้นะคะ ก็จะยังไม่มีนะคะ หรือว่าอาจจะมีน้อยนะคะ ต่อไปเราจะมาดูสีที่สามนะคะ สีที่สามที่สวนมุมเกษตรนะคะ จะเป็นสีนี้นะคะ สีเลือดหมูนะคะ สีนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งสวยแบบยังไงอะ มีมนต์ขลังนะคะสำหรับสีนี้นะคะเพื่อนๆ สีนี้สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ สวยแบบ เออเขาเป็นสีดำ สี สีเหลือง ไม่ใช่ <laughs> สีแดงออกกำมะหยี่นะคะ สีแดงกำมะหยี่นะคะ ถ้าสีจริงของเขาเนี่ยจะสดใสมากนะคะ จะสดกว่าในวิดีโอนะคะ ในคลิปนี่คือเขาจะออกหม่นๆนะคะ แต่สีจริงนี่สีเลือดหมูแบบแดงกำมะหยี่นะคะ แล้วก็ขอบๆเขาก็จะเป็นสีออกเลือดหมูนะคะ สวยมากนะคะ แล้วก็ตอนที่เขายังเป็นตุ่มดอกเนี่ยเขาจะเป็นสีดำสนิทนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวขอโฟกัสนิดนึงเนาะ อ่ะ ตอนที่เขายังเป็นแค่ตุ่มดอกเล็กๆเนี่ยเขาจะเป็นสีดำนะคะ แล้วพอเขาเริ่มที่จะบานเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นสี สีออกเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็เป็นสีเลือดหมูในที่สุดนะคะเพื่อนๆ อ่า ออกเป็นสีแดงดำสีออกม่วงๆนะคะ แล้วพอเขาบานเขาก็จะกลายเป็นสีเลือดหมูนะคะ เกสรเขาจะออกเป็นสีม่วงนะคะสำหรับต้นนี้ นี่นะคะ สวยมากนะคะ อืม ตรงปกทุกหัวนะคะ เท่าที่มุมเกษตรปลูกมานะคะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการหัวพันธุ์นะคะ มีจำหน่ายนะคะ หัวละ ยี่สิบห้า บาทนะคะ ชุดหนึ่งมี ยี่สิบสี่ หัวทั้ง ทั้งหมด ยี่สิบสี่ สีนะคะ ตอนนี้ อ่า ตอนนี้มีอยู่ รู้สึกจะ สามสิบ สามสิบ กว่าสีนะคะ แต่ตอนนี้ที่มีอยู่ในสต็อกนี่มีแค่ ยี่สิบสี่ สีนะคะ เพื่อนๆ ถ้าใครที่สนใจก็สามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามข้อมูลกันได้นะคะสำหรับแกลดิโอลัสนะคะ ชุดนี้นะคะ บานดอก เอ่อ ดอกช่อเขาเรียกว่าสีที่สามนะคะ ที่สวนของมุมเกษตรนะคะ เพื่อนๆ สวยมากนะคะ อ่ะ มุมเกษตรก็ให้เพื่อนๆดูแค่นี้ก่อนเนาะสำหรับแกลดิโอลัสนะคะ แล้วก็เขากำลังชูช่อดอกกันทยอยทยอยมานะคะสำหรับช่อดอกของแต่ละต้นนะคะ อ่า สีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะคะ ว่าเขาเป็นสีอะไรนะคะ ส่วนสีนี้เนี่ยเป็นสีแรกที่เขาบาน ซึ่งมุมเกษตรอัปเดตให้เพื่อนๆดูไปแล้วนะคะ แล้วก็มีสีที่เขาทยอยบานช่อดอกเขาทยอยมานี้นะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะมาอัปเดตความสวยงามของเขานะคะ ให้เพื่อนๆดูในโอกาสต่อไปนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจจะปลูกหรือว่าอยากจะสะสมหัวพันธุ์แกลดิโอลัสนะคะ ก็สามารถที่จะทักเข้ามาในเพจของมุมเกษตรได้นะคะ มุมเกษตรมีหัว เอ่อ เขาเรียกว่ามีหัวเอาไว้สำหรับแบ่งปันให้เพื่อนๆด้วยนะคะเนาะ หัว หัวละ ยี่สิบห้า บาทนะคะ ถ้าซื้อเยอะก็มีลดราคาด้วยนะคะ ถ้าซื้อทั้งชุดก็ราคา สี่ร้อยแปดสิบ นะคะ ค่าส่ง หกสิบ บาทนะคะ เพื่อนๆเนาะ ยังไงเราก็เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ